โอเคครับ กับด่านป่าหลบภัย ค่อยดีกว่าด่านเมื่อกี้หน่อย เหมือนจะมีคนเอาตาดำมานะครับ เอาวะ ผมยอมไม่ได้วะ ใส่จุกวะเนี่ย โอเคเราก้าวข้ามความพัดแผลแบะ ก้าวผ่าน ฮะ ก้าวผ่านความผิดหวัง โดนไปก่อน แล้ว โอ้โห กว่าจะกดข้ามได้ ไม่ข้ามเลยแล้วกัน หัวเราะอะไรก่อน ยังไง เจ็บแล้ว เจ็บ โอเค เราดักหน้าเลย โอเค ที่สุดท้ายนะครับ ล้ม มาครับ เออ โดนขาอ่อนไปดิ
มันชั่งหอมฉุย
ก็มาดีครับ โอเค โอ้โห ปั่นคนละเครื่องเลยวะ เก็บมีดก่อน
이거야
เขาปั่นคนละเครื่องเลยทุกคน ถ้าสมมติเครื่องนี้เสร็จเครื่องนั้นเสร็จ โอ้โห ทีเดียวสามเครื่องรวด ซึ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย ก่อน อ๋อ ไม่ใช่คนเหรอวะ โอ้โห อะไรแล้ว อื้อหือ หลอก สเต็ปแบ็กมา โอ้โห เออ มันไส้
ไม่ได้แดกกูหรอก
ยังมีการข้ามหน้าต่าง ข้ามหน้าต่าง ข้ามหน้าต่าง
เด็กๆไปน้อง
ลากลงห้องใต้ดินเลย เร็วหน่อย เร็วหน่อย เขากำลังไปปั่นเครื่องเก่าต่อ อย่าบังอาจ โอ้โห มันทำไมวะ หัวร้อนแล้วนะ มันอ่าไม่พับด้วย ไม่พับก็โดนหวดหลังไปก่อน อยากได้อยากโดนได้ ผมเอาคนเดียวก็พอใจละ มันทำไม มันทำไม เพี้ยงไม่โดนเลย โอ้โหเรนติดเลยเนี่ย หัวร้อนแล้ว มันทำไม
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
เอาเอาไม่พับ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 ก็ล้มไปดี
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ก็มาดิครับ เหมือนเก่งไงเวน สวบเข้าให้นี่แน่ อ่ะตรงนี้ไม่มีตู้ อันนี้ โลกหมดแล้วเนี่ย อ่า มีนั่ง มีนั่งมอง นั่งมองอ๋อ ฮึบ หลอกมา หลอก แต่ผมก็โดนเขาหลอกกลับแล้วเนี่ย โอ้โห มีตายยาก ตายยากอ๋อ ตายยาก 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 โดนกี่ทีแล้ววะเนี่ย เออ มีเมกโทมัสว่ะ ผมเอาเฟิงหมินเลยแล้วกัน ทีเขาก็จะตายแล้ว ถ้าเขาอยากเล่นผมก็จะจัดให้เขา เออ แล้วก็ step back มา ปั๊บ ปั๊บ อ่า อึ๊บ อ่า ยังไง ยังไง มันยังไง มันอยากได้หรอ อยากได้อยากโดน อาการมันเป็นยังไง เออ อ่ะ มีการใช้ perk แล้วหนึ่ง step เอ้ย ไม่ใช่ perk
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
โอเค ตายยาก ปาไม่โดนว่ะทุกคน โดนไปก่อนหนึ่ง เออ ล้มไปดิ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ ไอ้เปียก
แขวนเลย แขวนเลย คนคนนี้ ใส่จุ๊กเหรอ ไปคุยกับลากมะม่วง ต้องไปเครื่องนู้นว่ะ เครื่องนี้จะเสร็จแล้วทุกคน จะเสร็จแล้ว จะ จะเสร็จแล้ว ก็กระทืบเครื่องไปก่อน โอเค ผมเปิดหามีดก่อนเลย
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
ตอนนี้ผมไปไหน ผมมาแจกลายเสร็จแล้ว เออ โดน ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว ผมหลงแล้วทุกคน เออ เอานู้นเลย เขาปั่นเสร็จแล้ววะ เหมือนจะเป็น เนียหรือเปล่าคนนี้ โอเคผมเจอ ไอ้แน่หลังหักไปก่อน โอ้ยไม่โดน ไม่โดนเลย โอ้โห โดนกี่ทีแล้ววะนะ อีกทีเดียวล้มนะครับ เอ้ย เอ้ย เออ ล้มแล้ว อีกคนเป็นยังไง เฮ้ย โอ้โห เปิดท่อ เขารอดไปแล้วสองคน โอเค ด่านสักการะสถานแห่งโทสะวะ อ้าว เจอผมเจอละ โอเคมีสปินว่ะ มีสปิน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 หรอสปินสปินสปิน เออสปินหนอก็ล้มไปก่อน เกมไวไปหนึ่งคนนะครับ โอเคข้างบนมีคนนะครับ แล้วก็จะขึ้นไป เอ้ยอยู่ไหนวะ โอเคเจอแล้ว ไปไหนล่ะครับ รอผมหน่อยผมจะไปแจกลายเซ็น เขาจุกว่ะ จุกเหรอจุกเหรอ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
โอเคกระทืบเครื่องนี้ก่อน โอเคครับเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งเครื่อง โอเคผมเจอน้องกระต่ายละชุดเขียว อ่าไปไหนแล้ววะ เอ้าหายเฉย เออ ฟาดหลังหัก ไปไหนไปไหนแล้ว ตอนนี้ผมไปไหน เฮ้ยเออกว่าจะโดน
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
โอเคแขวนเสานี้เลยใกล้ มันผมจะเห็นคนอยู่ไกลๆนะครับ เจอละ จะหนีผมไปไหนคอเดต ใครวะเนี่ยเสียงใครเป็นเสียงใครเนี่ยหลงเสียง เจอคนหนึ่งเฉยเลย หลงไปดี แขวนในคนใกล้ๆเลย คอเดตเหรอ มีดผมหมดแล้วด้วย เออ มีดหมดก็ฟาดก่อน
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
โอเค ตรงนี้มีห้องใต้ดินพอดีนะครับ เบสเมนต์ แล้วก็แขวน นี่เลย
좋아.
เขาน่าจะ regroup กันอยู่นะครับ เพราะตอนนี้เจ็บสองนะ ตรงนี้มีอีกาบินนะครับ ไหนว่า โอเค ลงมาช่วยแล้ว ยังไง ยังไง ยังต่อไม่รอแล้วนะ โอเค เหมือนเขาจะมีแทงหลังนะครับคนนี้
이거야.
โอเค ไม่เป็นไร เราก็อุ้มเลยแล้วกัน โอเค
에이씨.
ไปไหนแล้ว ไล่ต่อยับยับ เฮ้ย โอ้โห ไม่โดนเลย โอ้โห ผมเฟี้ยงใส่พื้นหมดเลยว่ะทุกคน โอเค กว่าจะโดน อีกทีเดียวล้มครับ เออ ตรงนี้ยังไง โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคนล้มก่อน เอาเอา เสียดายมีดหมดซะก่อน เออ ฟาดเข้าตรงหัว
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
โอเคแล้วก็ลากลงเบสเมนต์เหมือนเดิม นี่เลยสำหรับที่ วี ไอ พี นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปทุบเครื่องนี้นะครับ ตอนนี้เหลือสองเครื่องวะ เฮ้ยมีรอยเท้า เชื่อแล้วทุกคนเหลือเครื่องเดียว เดี๋ยวปามีดไป ไหนวะ
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนละขี้กันวะ
เออ ต้องรีบกลับไปคนเดิมละ เหมือนจะมีคนชุบนะครับ คนชุบอะไรล่ะคน ไปช่วย เออ คนนี้ยังไง อยากได้อยากโดน สาย support เหรอเราอะ เราแขวนคนนี้ก่อนเลย โอเคเดี๋ยวเราเก็บมีดแล้วรีบไปซ้ำคนเดิมนะครับคนที่ล้ม โอเค เอานู้นนะครับ โอ้โหเครื่องนี้ก็จะเสร็จละ ใครอ่าเจอคนนี้ ไปไหนละขึ้นข้างบนนะครับ ยังไงเรา ยังไง ปามีดไปก่อน ปาสุ่มๆเอานะครับ เดี๋ยวก็คงโดนเอง โอเค กลับมาพ่อคนนี้ก่อน มันทำไม มันทำไม มันทำไมอยากได้อยากโดนหรอ เออ อีกคนนึง ไปไหนแล้ว โห ไปไกลวะ ไม่เป็นไรครับ ตรงนั้นไม่ใช่ไอ้นี่นะ ไม่ใช่ประตู โอเค เดี๋ยวผมแขวนคนนี้ก่อน นู่นนะครับ อยู่ไกลๆ ส่วนอีกคนที่ล้ม ไปไหนละ โอเค อยู่ตรงนี้ อ่า ตู้อยู่ตรงไหนวะ โอเค ข้างบนมีตู้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บมีดก่อนแล้วกัน โอเค มีคนช่วยกัน โอ้โห มี Borrowed Time ด้วย เอาผมก่อน น้องก็ได้ เออ โอเค อีกคนน่าจะไปประตูแล้วใช่ไหมเอ่ย น่าจะประตูนู้นนะครับ นี่ไง เจ็บ เจ็บ ทันไหม ทันไหม โอ้โห ทันว่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเอาคนเดิมนะครับ ไปไหนแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ คนสุดท้ายของเรา โอเคครับ ตอนนี้ก็รอดหนึ่งนะครับ แต่ว่า แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็ได้แต้มมาสามหมื่นหนึ่ง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย